โอ้โห พี่หมูครับอยากฟังเพลงทหารเรืออีกแล้ว
เพลงอะไรคะ
ต้องเรียกท่านอาจารย์มานะครับอาจารย์สุทินครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงในแนวใต้ไงครับพี่หมูที่พี่หมูเล่าให้ฟังเมื่อกี้มีบุหงาอาลัย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับใครแต่งครับ
ก็คุณแชล่มโกยทา
อ๋อ
เวลานี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบค่ะ
ไม่เจอกันนานแล้ว
เขาเป็นนักดนตรีอยู่วง ลูกมตุลีค่ะ เขาเขาเป็นนักดนตรีทหารบก
ทหารบก ครับ
อยู่ขนส่งทหารบก
ครับ
ไม่ใช่ดุริยางค์
เป็นคอนเสิร์ตทหารบกครับ
นะคะเขาแต่งเพลงนี้แล้วเขาก็ เขาก็หายไปไหนก็ไม่ทราบ
อืม อ๋อยังไม่เจอเลยละครับ
ยังไม่เจอเลยค่ะ
เรียกว่าตั้งแต่ไม่เจอกันนานหรือยังครับ
แต่ที่รู้มาเนี่ย หลายสิบปีแล้วค่ะ
โอ้โหคุณแชล่มโกยทานะครับ
ถ้าเขาเห็นถ้าเขาเห็นก็กรุณาว่าสมศรียังคิดถึงเขาอยู่ค่ะ
ครับครูแชล่มโกยทาครับถ้ามีโอกาสได้ดูรายการนี้นะครับรายการของเรานี่จะมีโอกาสได้นำมาออกทางช่องสิบเอ็ดนะครับในวันอาทิตย์ช่วง สี่โมงเช้านะครับถ้าคุณครูแชล่มโกยทาอยู่ที่ไหนหรือญาติมิตรลูกหลานนะครับอย่าลืมว่าติดต่อกลับมาบ้างครับ ลูกศิษย์คนนี้คิดถึงครูแชล่มเสมอครับและจะร้องเพลงนี้เป็นการบูชาครูและจะร้องเพลงนี้ให้ท่านได้คิดถึงบรรยากาศของทหารเรือครับ บุหงา
อะไรค่ะ
อาลัย
อยู่ อยู่ บุงอาลำไป วิไลสวยเด่น เมื่อใครได้เห็นคงจะเว้นมิไหวจะหมายชื่นโออกบุงา ถึงคราต้องคมคืน เมื่อรักเป็นอื่นสู้ฝืนใจคมสุดตรมในฤทัย อบุงอาลำไป เราใจเหลือคม ได้เชยได้ชมครั้นพอสมใจเขาก็แนงนายทิ้งให้บุงา โอยหาอะไร บุงาเมืองใต้สุดแสนเศร้าใจอะไรในรักเอ่ย คืนหนึ่งคืนนั้น ฉันจำไว้ได้ สดชื่นชะไหนทหารเรือไทยโอ ที่รักเอ่ยริมฝั่งชายน้ำสองเราพรำรักเอ่ยกระชิดชื่นเชยไม่ละเลยจากไม่พรากให้ฉันตรม คืนหนึ่งคืนนั้น ฉันจำไว้ได้ สุดชื่นชะไหนทหารเรือไทยโอ ที่รักเอ่ยริมฝั่งชายน้ำสองเราพรำรักเอ่ยกระชิดชื่นเชยไม่ละเลยจากไม่พรากให้ฉันตรม บุงาลามไป เราใจเหลือคม ได้เชยได้ชมครั้นพอสมใจเขาก็แน่นายทิ้งให้บุงา คอยหาอะไร บุงาเมืองใต้สุดแสนเศร้าใจอะไรในรักเอ่ย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้รื้อฟื้นเพลงเหล่านี้ผมเชื่อมั่นว่าคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นให้โอกาสเราเถอะครับ โอกาสที่พี่หมูสมศรีม่วงศรเขียวจะมาร้องเพลงแบบนี้ยากเหลือเกินนะครับเพราะว่าเขาลืมเธอหมดแล้วแต่รายการของเรานั้นไม่เคยลืมคนรุ่นเก่าที่เคยสร้างงานดีๆครับติดตามรายการของเราต่อเนื่องกันไปนะครับ นอกจากพี่หมูแล้วยังมีศิลปินอีกมากมายแม้กระทั่งสมศรีม่วงศรเขียวเองไม่ได้มีเพลงเพียงแค่นี้นะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกมากและโอกาสข้างหน้าหวังในน้ำใจของพี่หมูที่จะมาให้ความสุขกับพวกเราทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเพลงดีๆได้ยินเพลงเหล่านี้ได้โปรดคิดถึงต้นฉบับเดิมครับ สมศรีม่วงศรเขียวยังมีชีวิตอยู่ และยังคงร้องเพลงได้อย่างยอดเยี่ยมยังให้ความสุขกับพวกเราได้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับหนึ่งชั่วโมงตรงนี้มีคุณค่าเหลือเกินนะครับถ้าท่านรักกันจริงให้กำลังใจครับวันนี้พี่หมูสมศรีม่วงศรเขียว อาจารย์สุทินดวงเดือนผมเจนภพจบกระบวนวันและพวกเราทุกคนในนามของวงดนตรีเพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมครับชกจลูกทุ่งพันทางจากลาท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ